ชีวิต ใหม่ๆ แค่ลองก้าว
นอกจากนี้นะคะยังเพิ่มช่องทางการสั่งซื้อสินค้าผ่านทางแคตตาล็อกและ call center ยินดีให้คำแนะนำตอบทุกคำถามที่คุณอยากรู้นะคะ บริการสะดวกสบายจัดส่งสินค้าให้คุณได้ง่ายๆ ถึงที่บ้านค่ะ
เปลี่ยนชีวิตที่ยากเกินไป ให้มันง่ายขึ้นตามใจ ต้องการ เพียงลองมาจอยมาก็อาจ
สินค้าที่มีให้เลือกกว่า หนึ่งหมื่น รายการครอบคลุมทุกหมวดหมู่ที่คุณต้องการ
ชีวิตให้พบสิ่งใหม่ ที่สดใสและเจอวันที่ดี
ทั้งสินค้าอุปโภคบริโภค สินค้าเกษตรกรรม นวัตกรรมใหม่ๆ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ผลิตภัณฑ์ความสวยความงาม ผลิตภัณฑ์ดูแลรักษารถยนต์ รวมถึงประกัน
จะรอช้าทำไม
ไม่ว่าคุณต้องการอะไรนะคะ ที่นี่จอยแอนคอยตอบสนองทุกความต้องการของคุณค่ะ โอกาสในการสร้างรายได้และอาชีพที่มั่นคงรอคุณอยู่ เพียงแค่คุณเปลี่ยนที่ซื้อนะคะ มาเป็นครอบครัวจอยแอนคอยกับเราสิคะ กลับมาพูดคุยกันต่อนะคะ เรายังอยู่กับผลิตภัณฑ์ สอง เอ็ม Med Maker นะคะ หนึ่งตัวไปแล้ววิตามิน E นะคะ บริสุทธิ์จากธรรมชาติเลย แล้วก็เข้มข้นนะคะ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มีอีกหลากหลายผลิตภัณฑ์นะคะ วันนี้แนะนำเพิ่มอีกสักหนึ่งตัวละกัน แล้วก็น่าสนใจมากๆ เหมาะกับอากาศเมืองไทยมาก ใครที่ดูแลตัวเอง ดูแลผิวหน้าแล้วไม่ป้องกันเนี่ยนะคะ ปัญหากระฝ้าจุดด่างดำกลับมาอีกอย่างแน่นอน วันนี้เรามีตัวช่วยนะคะ
มีมาเลยนะฮะ
ค่ะ
เมื่อกี้เราคุยการบำรุงไปแล้วนะฮะการอ่ากึ่งกึ่งดูแลรักษาไปเลยนะฮะแต่เราต้องป้องกันนะฮะคุณรู้ไหมครับว่าตัวร้ายเลยที่ทำร้ายผิวของคนเราทำให้เหี่ยวย่นก่อนวัยผิวอักเสบผิวแพ้อะไรอะจากอะไรรู้ไหมฮะ
จากอะไรอะคะพี่พลดา
ก็แสงแดดไงครับ
แสงแดดเนี่ยไม่ใช่แค่อุดเราก็นึกว่าแสงแดดจะทำให้เราผิวคล้ำผิวดำมีกระฝ้าอย่างเดียว จริงๆเหี่ยวย่นนี่ก็มาจากแสงแดดด้วยนะคะ
อันดับหนึ่งเลยผิว
อ๋อ
ผิวเหี่ยวย่นไม่เกรียมเนี่ยมาอันดับแรกเลยนะฮะหรือบางท่านโดนนานๆเป็นมะเร็งผิวหนังได้ด้วย
ค่ะ อืม โอ้โห ถ้าปล่อยเอาไว้อันตราย แล้วบางทีไม่ใช่แสงแดดอย่างเดียวนะพี่พลดาเคยได้ยินมาเขาบอกว่านั่งทำงานหน้าจอคอมพิวเตอร์ แสงจากหลอดไฟ
ใช่
แสงจากไฟสตูดิโอแรงๆเนี่ยที่เราเปิดที่เราอยู่ตามบ้านนั่งอยู่หน้าจอมันก็ทำร้ายเหมือนกัน
อ่า แน่นอนฮะไม่ว่าจะเป็นแสงจากนีออนเนี่ยฮะเขาเรียกว่าแสงอุลตราไวโอเลตตัวนี้เป็นแสงสีน้ำเงินสีเขียวเนี่ยจะทำร้ายผิวได้ลึกแล้วก็ได้เยอะกว่าแสงแดดด้วยซ้ำไป
อืม ค่ะ โอ้น่ากลัวมากเพราะฉะนั้นนะคุณไม่ต้องออกไปนอกบ้านบอกว่าโอ๊ยฉันไม่ได้ออกไปนอกบ้านฉันไม่โดนแดดฉันไม่ต้องทากันแดดหรอกจริงๆไม่ไม่เป็นความจริงเลยต้องทาตลอดเวลานะ
นะฮะ ไม่ไม่ต้องต้องต้องทาฮะต้องป้องกันไว้ก่อนนะเพราะว่า
ค่ะ
ของเราจะมีมลภาวะเยอะแยะมากมายนะไม่ว่าจะเป็นสายลมก็ทำให้กล้านได้นะฮะผิวกล้านแสงแดดนะก็จะเป็น
อื ม
ยู วี เอ ยู วี บี นะรังสีคลื่นยาวเนี่ย
โอ้โห
รังสีคลื่นยาวนี่น่าสงน่ากลัวนะฮะแล้วรู้ไหมก็คืออะไร
ค่ะ อะไรอะคะรังสี
เป็นรังสีสะท้อนนะฮะสะท้อนจากแม่น้ำลำคลองสะท้อนจากกระจกสะท้อนจากสีตึกอาคารบ้านเรือนขาวๆสะท้อนเข้ามาในร่มนี่แหละตรงนั้นเป็นรังสีหักเห
อืม ค่ะ ค่ะ
จะมีฤทธิ์แรงกว่าแสงแดดโดยตรงด้วยซ้ำฮะ
น่ากลัวมากเลยอ่ะคือเรียกว่าถ้าไม่อยากเจอนี่จะต้องห่อตัวกันออกไปเลยแม้กระทั่งอยู่ในบ้าน
จริงๆ ใช่
ซึ่งเป็นไปไม่ได้คุณผู้ชมค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ ในเรื่องของการบำรุงผิวตอนเช้าเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็คือหนึ่งอย่างตอนสุดท้ายเลยก็คือต้องมีกันแดด
ครับ กันแดดฮะแต่แต่อย่าไปโทษแดดอย่างเดียวก็ไม่ได้นะฮะท่านผู้ชมเพราะประโยชน์ของแสงแดดก็มีนะจะบอกนิดนึงนะครับว่าแสงแดดที่มีประโยชน์ก็คือตอนเช้าไงเจ็ดโมงเช้าจนถึงสามโมงเช้านี่แหละ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
จะแสงแดดจะมีวิตามินดีเขาบอกจะมีในอาหารไม่มีนะ
อืม ค่ะ
วิตามินดีตัวนี้ในอาหารในโลกมนุษย์เราไม่มีเลยไม่สามารถที่จะสกัดออกมาได้วิตามินดีนะมีจากแสงแดดเท่านั้นนะฮะ
ก็คือต้องคนที่ตื่นเช้านิดนึง
แต่ อันจริงๆนะฮะไม่ใช่ว่าประโยชน์ของแสงแดดไม่มีนะมีฮะแต่ต้องรู้เวลาเขาเจ็ดโมงเช้าแสงแดดอ่อนๆจะมีวิตามินดีตัวนี้จะเข้าไปนะบำรุงกระดูกโดยตรงนะฮะทำให้ร่างกายเราแข็งแรง
<laughs> มีมี อืม อ๋อ ไม่น่าคนที่ออกมาตื่นเช้าๆออกกำลังกายมารับแสงแดดยามเช้าอย่างที่เขาบอกกันเนี่ย
ใช่ ใช่แต่บางท่านที่ตื่นสายๆมาเจอเอาแดดตอนหลังเก้าโมงเช้าไปเนี่ยระวังนะนั่นน่ะ
<laughs> ค่ะ ไม่ดีเลยนะ
ไม่ดีเลยตอนนั้นคือทำร้ายเลยนะเป็นอะไรที่ทำฆ่าเซลล์ผิวเลยตัวนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องรู้เขานั้นว่ามีประโยชน์และโทษอยู่ในตัวนะ
ค่ะ อืมค่ะ ใช่แล้วค่ะ วันนี้เรามีตัวช่วยมาฝากคุณผู้ชมด้วยนะคะ
ใช่ฮะ
ก็คืออันนี้นะคะพี่พารดาเป็น Solar Block นะคะของ สอง เอ็ม Med Maker เอส พี เอฟ สามสิบ
ใช่ฮะ
ค่ะ อันนี้ช่วยยังไงบ้างพี่พารดาเล่านิดนึง
ก็โซลาร์บล็อกตัวนี้นะครับเป็นครีมกันแดดชนิดเดียวอีกละ
อืม
ไม่มีสารเคมีอีกแล้วเห็นไหมเจอหน้าพิธาราดาทีไรนะไม่มีสารเคมีไม่สารไม่มีจริงๆนะ
ไม่มีสารเคมีเลย ค่ะ
ครับเพราะว่าเป็นครีมกันแดดชนิดเดียวที่ไม่มีสารเคมีเป็น avocado oil นะฮะแล้วก็เป็นอะโลเวล่าด้วยนะฮะตัวนี้ใช้ได้ทั้งสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีแม้แต่เด็กก็ใช้ได้นะครับอืมตัวนี้เนี่ย
อ๋อ ค่ะ โอ้ยดีจังเลยคือเด็กๆก็ต้องป้องกันนะ ใครทาให้ตัวเองอย่างเดียวไม่ทาให้เด็กไม่ได้นะ
ป้องกัน ใช่ใช่ใช่ฮะยิ่งยิ่งร้อนๆอย่างนี้ยิ่งเอ่อ
ค่ะ
summer ก็แล้วแต่ปิดเทอมยังไงก็แล้วแต่นะฮะพาน้องๆบุตรหลานไปเล่นน้ำทะเลไปสาดน้ำเล่นน้ำที่ไหนเนี่ยอุ้ยอยู่ทั้งวันเลยนะประสิทธิภาพเขาทนน้ำและทนเหงื่อตัวนี้ทาตั้งแต่เช้าจนหลดเย็นนะฮะไม่มีการหลุดเดี๋ยวจะมีการสาธิตให้ดูด้วยนะฮะ
อืม อืม ค่ะ คือปกป้องผิวเนี่ย บางคนสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมต้องกันน้ำกันเหงื่อด้วย คือแบบนี้คุณผู้ชมบางคนเนี่ย เขาทาครีมกันแดดเสร็จปุ๊บออกไปข้างนอก เหงื่อไหลเนี่ย ถ้าสมมติไม่กันเหงื่อมันจะเป็นคราบแล้วมันจะไม่ปกป้องแล้ว
เป็นคราบ ใช่ก็เยิ้มหลุดนะฮะแล้วก็เวลาเช็ดออกนี่หมดเลยนะต้องเติมต้องโปะอยู่ทั้งตลอดเวลานะฮะ
ค่ะ นั่นน่ะสิ เออ ค่ะ
แล้วก็ไปเจอน้ำทีหรือลงสระลงทะเลนะหรือไปเจออะไรน้ำเนิ้มอะไรเนี่ยเต็มนะหลุดหมดแต่ของ
อืม
สอง เอ็ม Maker เนี่ยนะฮะการันตีได้เลยว่าทนน้ำและทนเหงื่อนะฮะ
อืม
ไม่มีหลุดแล้วไม่มีเยิ้มไม่มี เลยฮะตัวนี้
ค่ะ คือบางคนบางทีอาจจะแบบทาเสร็จแล้วไปออกกำลังกายไปเล่นกี่ฬาเหงื่อออก
ใช
หรือบางทีทาปุ๊บลงไปว่ายน้ำ ถ้าไม่กันน้ำนี่หลุดหมดนะคะ
ใช่ฮะ หลุดหลุดฮะหลุดเลยนะคะบางคนเล่นกีฬากลางแจ้งนะตีกอล์ฟเล่นฟุตบอลเนี่ยแดดเหงื่อออกฮะปาดปาดปาดไปหมดเลยหลุดหมดฮะมันเอาไม่อยู่ไงทาครั้งเดียวแต่ของเราเนี่ยปาดยังไงก็อยู่นะฮะเขาจะมีฤทธิ์อยู่ถึงเจ็ดชั่วโมง
ค่ะ อืม ปาดไปปาดมา อ๋อ ค่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้แหละค่ะนะคะ ก็เป็นเรียกว่าเป็น Solar Block เอส พี เอฟ สามสิบ กันได้ทั้ง ยู วี เอ แล้วก็ ยู วี บี ด้วยใช่ไหมคะ
ครับรังสีคลื่นยาวด้วย
อ๋อค่ะ อันนี้ขออนุญาตงั้นเปิดพิสูจน์ลองกันเลยดีกว่านะคะ อันนี้เป็นเนื้อครีมสียังไงคะพี่พลดา
สีขาว
สีขาว
ครับสีขาวแบบสีขาวบริสุทธิ์มากๆเลยบางคนนะฮะทานไปจะตกใจนะฮะจะว่าขาวเวอร์ขาววอกไม่ใช่เพราะเขากำลังจะปรับสภาพผิวอยู่นะฮะ
อ๋อ นี่เป็นสีขาว เราก็ใช้ไม่ต้องไม่ไม่ต้องเยอะมาก
ไม่ต้องเยอะนะฮะแค่ถ้าหัวไม่ขีดก็พอนี่เยอะไปนะสำหรับใบหน้า
อันนี้คือจริงๆแล้วทาได้สองหน้า
ใช่ฮะใช่ครับเพราะว่าประสิทธิภาพเขาเยอะมากการปกป้องแดดนะฮะแสงแดดนะฮะได้ดีมากๆเลยนะฮะของเราแตกต่างจากผลิตภัณฑ์ทั่วไปด้วยนะ
<laughs> ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ครีมกันแดดทั่วไปในท้องตลาดเนี่ยเขาจะซึมซับเซลล์เขาเรียกว่าแสงแดด นะฮะสารเคมีหรือว่าสาร ยู วี เอ ยู วี บี นะไว้บนผิว
ค่ะ
แต่ของเราสะท้อนออก
อ๋อคือ
เหมือนกระจก แสงเอาแสง ยู วี มาเนี่ยสะท้อนไปเลยฮะ
แสงแดดแสง
ไม่โดนไม่โดนผิวเรานะมันสะท้อนออกไป
ยู วีมา อ๋อดีมากเลยเมื่อสักครู่นี้พอบีบมานะคะ เป็นเนื้อสีขาว บางคนอาจจะตกใจ อุ๊ย ถ้าฉันผิวดำคล้ำ ผิวสองสี ผิวดำแดง ผิวสีน้ำผึ้งจะใช้ได้ไหม จริงๆใช้ได้หมด เพราะมันจะกลืนไปกับผิวดูสิคะแล้วมันดูทำให้ผิวสว่างขึ้นด้วย
ใช้ได้ ใช่ฮะ ใช่ฮะแต่บางท่านจะผิวคล้ำนิดนึงนะฮะโดยโดยเฉพาะ
ค่ะ
สภาพบุรุษนะฮะผิวจะคล้ำยังทาเข้าไปมันออกเขียวๆตกใจเลยไม่กล้าใช้ไม่ต้องกลัวนะฮะทาไปเดี๋ยวเขาจะปรับสภาพเองฮะทำให้ผิวเนียนฮะ
อืม นี่ไง กลืนไปเลยอ่ะพี่พรดาค่ะ
จริงๆฮะ
เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็ปรับสภาพเรียบร้อยนะคะ ปกป้องได้สบายมาก
ปกป้องอยู่ได้เจ็ดชั่วโมงเลยเหมือนทั้งวันเลยว่างั้น
ค่ะ ที่สำคัญคุณผู้ชมค่ะ ไม่เหนียวเหนอะหนะ แล้วก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆจากธรรมชาติด้วยค่ะ
ใช่ฮะ
แล้วนี่เราจะพิสูจน์กันยังไงดีล่ะคะพี่พรดาที่บอกว่าจะแบบทั้งกันน้ำกันเหงื่อ
อย่าง อ่าตัวนี้เลยนะฮะสมมุติว่าทาใบหน้าไปแล้วนะฮะอ่ามีแป้งใช้อยู่นะฮะก็ทาไปเลยวันนี้เตรียมมาละ
ค่ะ เตรียมแป้งอะสมมุติว่าเราปกติบางคนเนี่ยตอนเช้าเนี่ยนะคะ
จ้ะ
ก็เรียกว่ามีการแต่งหน้าทาครีมแล้วทาครีมก่อน จบด้วยกันแดดเป็นตัวสุดท้าย แล้วก็ลงแป้งได้เลย
แป้งอะไรก็ได้นะท่านผู้ชมที่ใช้อยู่นะฮะ
ค่ะ
ทาทับไปได้เลยนะฮะ
อ๋อ ดีจังเลย เป็นเด็กๆบางคนก็ทาแป้งฝุ่น ทาแป้งผง
ใช่แป้งอะไรก็ได้ฮะ
ค่ะ ทั่วไปที่คุณใช้นั่นแหละ
ใช่เนี่ย
ดี ดีอย่างอยากจะบอกคือไม่มันเลย แล้วเวลาทาแป้งเนี่ย เวลาผลิตภัณฑ์ดีๆที่ไม่มัน มันจะไม่เป็นคราบ
เห็นไหม
คุณผู้ชมเห็นไหมคะ
ลองลองเทียบกับข้างนี้ดู
ค่ะโอ้ยมันสว่างขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดเลย
นะฮะ แล้วก็ เราจะพิสูจน์ว่ามันกันน้ำแล้วก็ทนน้ำทนเหงื่อยังไงนะฮะ
ค่ะ มีตัวช่วยนะคะ
เรามีตัวครับมีตัวช่วยอยู่
พกมาเองเลยค่ะ นี
นี่นะฮะนี่เป็นน้ำเปล่านะฮะน้ำธรรมดาเลยนะฮะน้ำที่เราใช้อยู่เนี่ยนะฮะ
่ ค่ะ
นะเราพิสูจน์ให้ดูนะครับว่า จะทนน้ำทนเหงื่อยังไงนะฮะ
อ๋อ นี่
อยู่ไหมฮะ
เออ ไม่เป็นคราบไม่อะไรเลยนะคะ จะเห็นความสว่างของสองผิวก็เหมือนเดิม
อยู่เหมือนเดิมฮะ ไม่มีหลุด
ค่ะ
ไม่มีหลุดฮะ
เออ ดีจังเลยอ่ะ
การันตีนี่ทนน้ำและทนเหงื่อนี่การันตีเลย
ค่ะ ทาเล่นกีฬาออกไปนอกบ้านนะคุณจะสภาพผิวเป็นแบบไหน
ฮะ จะเช็ดหน้ายังไงจะแขนเสื้อหรืออะไรก็เช็ดยังไงฮะอย่างกับวัยรุ่นที่เล่นกีฬานะฮะไม่ว่าจะเป็นเทนนิสฟุตบอลนะฮะหรือว่าหรือว่าไม่ต้องเล่นกีฬาก็ได้คนทำงานกลางแจ้งไงพวกเกษตรกรอยู่นะทำงานกลางกลางทุ่งกลางสวนนะฮะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ทาตอนเช้าเหงื่อออกนะทั้งวันเลยหน้าคุณจะผ่องใส
อืม
นะฮะ ไร้ริ้วรอยด้วยเพราะจะปกป้องแสงแดดโดยตรงเลยนะฮะ
ค่ะ ทาได้ทั้งคุณผู้หญิงคุณผู้ชายหรือแม้แต่เด็กนะคะ
ใช่ฮะ เด็กก็ได้เลยฮะ
ค่ะ
อลงเล่นน้ำทะเลหรือว่าเด็กออกไปเล่นกีฬาเด็กเนี่ยวิ่งกลางแดดนะฮะทาได้เลยการันตีว่านะฮะไม่ทำร้ายเซลล์ผิวไม่แพ้แน่นอน
อืม อืมนะคะ
ครับ
แล้วอันนี้พิสูจน์ได้เห็นเลยนะคะว่าทั้งกันน้ำกันเหงื่อ แล้วก็กันแดดด้วย เอส พี เอฟ สามสิบ ยู วี เอ และ ยู วี บี นะคะปลอดภัยจากธรรมชาติ
ใช่ฮะ
หลอดนี้ราคาเป็นยังไงบ้างพี่พลดา
มีขนาดเดียวนะฮะสามสิบกรัม
ค่ะ ไซส์นี้เลย
ปกตินะสองร้อยสี่สิบบาทแต่ราคาสมาชิกก็เหลือสองร้อยยี่สิบบาท
นี่เบาๆค่ะ
เห็นไหมดูว่า ฮะถ้าทำไมถูกอีกแล้ว
นั่นน่ะสิ ก็เลยได้ซื้อในราคาเบาๆกระเป๋าแบบนี้แหละค่ะ ที่เอามาฝากคุณผู้ชมนะคะ และแน่นอนอย่างที่สัญญาเอาไว้ ช่วงท้ายรายการค่ะ มีมาแจกกันอย่างแน่นอนนะคะ วันนี้แจกยังไงดีคะพี่พลดา
ท่านผู้ชมที่เจอพี่ภารดาวันนี้นะโทรมาห้าสายแรกจะได้รับนะฮะ
อืม ค่ะ
วิตามิน อี นะฮะไปเลยท่านละหนึ่งชิ้น
นี่นะคะ
ครับ
รีบติดต่อเข้ามาเลยนะคะ แจกเป็นวิตามิน E นะคะ จากธรรมชาติบริสุทธิ์ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทั้งหมด ห้า สายแรกนะคะ สายละ หนึ่ง ชิ้นนะคะ ที่หมายเลข ศูนย์ แปด หก แปด แปด สาม ห้า แปด ห้า แปด ย้ำนะคะ ศูนย์ แปด หก แปด แปด สาม ห้า แปด ห้า แปด ค่ะ แจกไปเลยวิตามิน E นะคะ หนึ่ง ชิ้น เอาไปใช้กัน
ครับ
โอ้โห ใช้ไม่
ห้าสายแรก
ใช้ไม่ถึงหลอดเนี่ยรับรองว่าเห็นผลอย่างแน่นอนค่ะ
ยังไม่หมดหลอดเลยฮะรับรองเห็นผลเลยฮะเพราะว่าผลิตภัณฑ์ของเราในการันตีบอกว่าใช้ง่ายใช้ประหยัดนะฮะและของดีดียังไงก็ให้พิสูจน์นะฮะให้ผู้ชมพิสูจน์กัน
เอาละค่ะ รีบติดต่อเข้ามาแล้วก็พิสูจน์ได้ด้วยตัวของคุณเองเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็สุดท้ายนี้ให้พี่ภรดาฝากอะไรนิดนึงเชิญค่ะ
ก็ฝากด้วยนะครับว่าไม่ว่าเอาประเทศไทยนะครับของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นฤดูไหนนะฮะไม่ว่าเดือนไหนอากาศร้อนชื้นนะฮะไม่ว่าจะเป็น แสงแดดสายลมแห้งกร้านนะผิวพรรณที่มีปัญหานะฮะติดต่อเข้ามาได้ขอเอา สอง เอ็ม Maker ที่บริษัทจอยคอยของเรานะฮะผลิตภัณฑ์ สอง เอ็ม Maker จะดูแลผิวของคุณนะฮะแล้วก็ยังนะฮะยังยังไม่พอดังนั้นนะจะมีเคล็ดลับนะฮะสำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับผิวไหม้หรือผิวแพ้เครื่องสำอางนะฮะมาเลยนะฮะของเราจะ ให้ข้อมูลโดยตรงเลยของ สอง เอ็ม Maker ครับ
ค่ะ วันนี้ขอบคุณนะคะ คุณภารดาแสนสีใจด้วยนะคะ เจ้าของผลิตภัณฑ์ขอบพระคุณค่ะ ค่ะ และขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีที่ติดต่อเข้ามาเป็น ห้า สายแรกด้วยนะคะ หรือว่าท่านไหนอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับรายละเอียดของผลิตภัณฑ์ สั่งซื้อผลิตภัณฑ์สมัครสมาชิกนะคะ โทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์ call center ของเรา ศูนย์ สอง เก้า เจ็ดห้า ห้าแปดห้าแปด ค่ะ รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ดูได้จากเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คอยเอ็น ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะคะ และ ดับเบิลยู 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 ดอท เวิลด์ ขีดกลาง เจ ซี ดอท คอม ค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ เราทั้งสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
คุณจะเห็นคุณค่าของโอกาส เพียงคุณร่วมเดินทางไปกับเรา เจ แอนด์ ซี สร้างโอกาสของคุณให้ทวีค่ามหาศาล ด้วยเทคโนโลยีออนไลน์ที่สร้างธุรกิจได้ทุกที่ทุกเวลา เปลี่ยนรายจ่ายกลับมาเป็นรายรับจากสาขาที่มีอยู่ทั่วประเทศ ระบบอบรมพิเศษที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จ เจ แอนด์ ซี ธุรกิจห้างขายตรงสะดวกซื้อของคนไทย โอกาสดีๆ ที่มีไม่รู้จบ